สวัสดีค่ะ EP 14 มาแล้ว การกักตัวที่โรงแรมในเกาหลีเป็นยังไง ต้องเสียเงินทั้งหมดเท่าไหร่สำหรับการกักตัว 14 วัน อาหารแต่ละมื้อเป็นอย่างไร ทางช่องได้ศึกษาข้อมูล และสรุปมาให้ฟังได้ดังนี้ค่ะ ขอบคุณสำหรับคำถามนี้ด้วยนะคะ วันนี้ก็มาตอบให้แล้วนะคะ เนื่องจากการแพร่ระบาดของเชื้อโควิด-19 ทำให้คนที่เดินทางเข้ามาประเทศเกาหลีใต้ต้องกักตัวเป็นเวลา 14 วัน โดยไม่มีการยกเว้นค่ะ จะยกเว้นนักการทูตและหน่วยงานที่เข้ามาช่วยเหลือ ซึ่งผู้เดินทางมาจะถูกแบ่งออกเป็น 2 ประเภทนะคะ ดังนี้ค่ะ ผู้ที่ถือวีซ่าระยะยาว คือผู้ที่อยู่เกาหลีมากกว่า 90 วันค่ะ หรือผู้ที่ถือสัญชาติเกาหลี และวีซ่าระยะสั้น คือผู้ที่อยู่เกาหลีน้อยกว่า 90 วันค่ะ ในกรณีนี้จะยกตัวอย่างการใช้วีซ่าระยะสั้นในการเข้าเกาหลี ซึ่งเป็นวีซ่าสำหรับนักท่องเที่ยวหรือนักธุรกิจที่ต้องการมาเกาหลีเพียงช่วงสั้นๆนะคะ ซึ่งตามกฎแล้วผู้ที่ถือวีซ่าระยะสั้นต้องเข้ากักตัวที่โรงแรมอย่างไม่มีข้อแม้ค่ะ และผู้ที่เดินทางเข้าเกาหลีในช่วงระยะเวลาสั้นๆ คืออยู่เกาหลีไม่เกิน 90 วันนะคะ จะต้องยินยอมกักตัวในสถานที่ที่รัฐกำหนดจ่ายเองนะคะ คืนละประมาณ 100,000 วอนค่ะ แสดงตามแผนผังได้ดังนี้ค่ะ เมื่อเราเดินทางมาถึงสนามบินเกาหลี ด่านแรกที่เราจะต้องเจอ คือจุดคัดกรองเอกสารเกี่ยวกับการตรวจโควิด-19 ซึ่งเราจะต้องตรวจมาจากที่ไทยก่อนเดินทาง 72 ชั่วโมงนะคะนำไปยื่นให้กับเจ้าหน้าที่ค่ะ เพื่อทำการเช็คเอกสาร หลังจากที่จัดการเรื่องเอกสาร กระเป๋า และจุดด่านตรวจคนเข้าเมืองเรียบร้อยแล้ว ก็จะถูกนำมาที่จุดพักเพื่อรอรถค่ะ ตามสถิตินะคะ มีผู้ติดเชื้อหลายรายที่ถูกพบตั้งแต่ที่สนามบินนะคะ ดังนั้นทุกคนควรเตรียมเจลแอลกอฮอล์และหน้ากากอนามัยมาให้พร้อมนะคะ การขึ้นรถจะมีการแบ่งเป็นกลุ่มๆนะคะ กลุ่มคนจากยุโรป กลุ่มคนจากอาหรับ และกลุ่มคนจากเอเชียค่ะ หลังจากที่เราเดินทางถึงโรงแรมนะคะ จะมีเจ้าหน้าที่มาทำความสะอาดด้วยสเปรย์แอลกอฮอล์นะคะ ที่กระเป๋าเดินทางของเรา และถูกจับแยกที่นั่งค่ะ นอกจากนั้นนะคะ จะมีการตรวจวัดอุณหภูมิร่างกาย และถูกขอให้ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันนะคะสำหรับการกักตัวด้วยค่ะ ก็จะเป็นแอปพลิเคชันนะคะสำหรับ Android และแอปพลิเคชันนะคะสำหรับ iPhone ค่ะ ขั้นตอนการเช็คอินก็ทำง่ายนะคะ สามารถสแกนผ่านบาร์โค้ดได้ แต่ถ้าโทรศัพท์ไม่สามารถสแกนได้ก็เซ็นชื่อด้วยมือได้ค่ะ หลังจากเสร็จสิ้นการเช็คอินเจ้าหน้าที่ก็จะแจ้งเรื่องค่าใช้จ่ายค่ะ การกักตัว 14 วัน ระหว่างกักตัวไม่สามารถออกจากห้องพักได้นะคะ แต่โรงแรมจะขอให้จ่ายเงินทั้งหมด เพื่อป้องกันการหนีออกจากโรงแรม ค่าใช้จ่ายทั้งหมดนะคะ 1,680,000 วอนค่ะ เงินไทยก็ประมาณ 46,000 บาทไทยค่ะ ซึ่งอาหาร 3 มื้อต่อวันก็รวมอยู่ในราคานี้แล้วนะคะ ส่วนใครนะคะที่ไม่มีเงินเกาหลีก็ไม่เป็นไรค่ะ เพราะสามารถใช้บัตรจ่ายได้นะคะ นอกจากนั้นยังมีการขอถ่ายสำเนาพาสปอร์ตและบัตรประจำตัว และก็จะมีการป้องกันไม่ให้สูบบุหรี่ในห้องด้วยนะคะ หลังจากที่เสร็จเรื่องการจ่ายเงิน ก็ต้องเข้าสู่กระบวนการตรวจหาเชื้อ โดยจะได้หลอดสำหรับใส่เลือดตัวอย่าง และพาสปอร์ตไปให้เจ้าหน้าที่ทางการแพทย์ค่ะ เจ้าหน้าที่สามารถพูดได้ทั้งภาษาอังกฤษ และภาษาเกาหลีค่ะ โดยเจ้าหน้าที่จะโชว์เอกสารที่เป็นภาษาอังกฤษ และสอบถามเรื่องการผิดปกติต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับเชื้อโควิด-19 ถ้าไม่มีอาการใดๆ ก็จะเข้าสู่ขั้นตอนการเก็บตัวอย่างค่ะ การเก็บตัวอย่างนั้น เจ้าหน้าที่จะใช้สำลีเก็บตัวอย่างที่ปาก และจมูกใช้เวลาประมาณ 5 นาที และผลการตรวจจะรู้ในอีกวันต่อมานะคะ สิ่งอำนวยความสะดวกขึ้นอยู่กับแต่ละโรงแรมและราคาที่เราจ่ายนะคะ ซึ่งโรงแรมในเกาหลีก็มีหลายมาตรฐานด้วยกันค่ะ โรงแรมรามาดายงอิน เป็นห้องค่อนข้างใหญ่ค่ะ และมีส่วนห้องน้ำแยกออกมา แต่ข้อเสียคือไม่มีเครื่องซักผ้านะคะ ดังนั้นใครที่อยากซักต้องซักด้วยมือเท่านั้นค่ะ ที่พักสามารถมองเห็นวิวได้ด้วยนะคะ โรงแรมรามาดายงอิน จะอยู่ใกล้กับเอเวอร์แลนด์นะคะ ซึ่งค่อนข้างไกลจากโซลมากๆเลยค่ะ อาหารทั้ง 3 มื้อจะถูกเสิร์ฟทั้งหมด 3 เวลานะคะ อาหารเช้าจะเสิร์ฟเวลา 8 โมงเช้า อาหารกลางวันจะเสิร์ฟเวลาเที่ยงตรงค่ะ และอาหารเย็นจะเสิร์ฟในเวลา 6 โมงเย็นนะคะ หลังจากนั้นเจ้าหน้าที่จะไม่เข้ามากวนที่ห้องอีกเลย แต่ถ้ามีกรณีฉุกเฉิน สามารถติดต่อเจ้าหน้าที่ได้ตามขั้นตอนในเอกสารได้เลยค่ะ หลังจากการกักตัวที่เกาหลี เมื่อกักตัวครบตามกำหนดเรียบร้อยแล้ว การคำนวณเวลากักกันของเกาหลีใต้จะนับรวมตั้งแต่วันที่เดินทางเข้าประเทศ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าหากเดินทางมาถึงเกาหลีในวันที่ 13 การกักตัวจะเสร็จเรียบร้อยในเวลา 23:59 น.ของวันที่ 26 ค่ะ แต่สามารถออกจากโรงแรมได้หากมีครอบครัวหรือเพื่อนขับรถมารับเท่านั้นนะคะ สำหรับผู้ที่ไม่มีญาติหรือเพื่อนที่เดินทางมารับได้ จะสามารถออกจากโรงแรมได้ในเวลา 7 โมงเช้าของวันที่ 27 ค่ะ โดยทางโรงแรมจะพาไปส่งที่สถานีซูซอ หรือสถานีอุนซอ หลังจากนั้นก็สามารถเดินทางไปยังที่ต่างๆได้อย่างอิสระค่ะ โดยผู้ที่เข้ากักตัวสามารถที่จะเลือกได้ว่าจะลงที่สถานีไหน ซึ่งใกล้และเดินทางสะดวกมากที่สุดในการเดินทางกลับนะคะ และทั้งหมดก็เป็นข้อมูลในการกักตัวที่โรงแรมในเกาหลีนะคะสำหรับผู้ที่ถือวีซ่าระยะสั้นค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากน้ำพริกอองฟองกันนะคะ EP หน้าจะพาไปชมโรงงานพลาสติกกันค่ะ ขั้นตอนการผลิตชิ้นงานจะเป็นยังไง ห้ามพลาดนะคะสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วค่ะ บ๊ายบาย
ไปแล้วคนต้องรับคนงานมาสั่น ตัวละ250,000ว่าซั่น ผู้ใดอยากเฮ็ดมาเฮ็ดเด้อ ข้อยบ่เฮ็ดดอก แจ้งแล้ว
สบายมากนะคะ เป็นงานที่ไม่ต้องยืนค่ะ นั่งทำงาน
ต้องยืน ตัวละ250,000 ว้าย ตุ้มรักไปด้วย
เขาบอกว่าใส่สายไฟเฉยๆก็ได้ตังค์ ดูสิมันใส่ยากใส่ง่ายแค่ไหน
มือละ120,000
โอ้โห วันละ120,000ทุกคน
มามา เดี๋ยวมือสั่นไม่ป่วย โอ้
เปิดรับสมัครคนงานนะพี่ วันละ200,000
ว่าอย่างกับผู้ใส่สายไฟ จับตะวัน ยับขึ้นยับลงก็เชื่อได้เงิน